พณท่านพลเอกเดวิด เฮอร์ลีย์ผู้สำเร็จราชการแห่งเครือรัฐออสเตรเลีย กรุงแคนเบอร์รา ในโอกาสวันออสเตรเลียอันสำคัญนี้ ข้าพเจ้าขอส่งคำอำนวยพรและความปรารถนาดีมายังพณท่าน เพื่อความสุขสวัสดิ์และมีพลานามัยที่แข็งแรงสมบูรณ์ทั้งเพื่อความสำเร็จและความเจริญวัฒนาถาวรของเครือรัฐออสเตรเลีย และประชาชนชาวออสเตรเลียสืบไป เป็นที่น่ายินดียิ่งที่มิตรภาพระหว่างเครือรัฐออสเตรเลียและประเทศไทย ได้ดำเนินมาอย่างใกล้ชิดสนิทสนม ด้วยความไว้เนื้อเชื่อใจ ค่านิยมร่วมกัน และศรัทธาซึ่งกันและกัน โดยได้ดำเนินมาอย่างดีและรวดเร็วอย่างน่าอัศจรรย์ใจ ซึ่งเป็นผลมาจากปฏิสัมพันธ์ในระดับประชาชน อันเป็นประโยชน์ยิ่ง และความร่วมมือที่นำไปสู่ความเป็นหุ้นส่วนทางยุทธศาสตร์รอบด้าน อีกทั้งต่างมีความพร้อมเสมอที่จะร่วมกันเผชิญความท้าทาย และอุปสรรคอันพึงมีต่อทั้งสองประเทศ ในโอกาสที่พณท่านจะเดินทางเยือนประเทศไทยอย่างเป็นทางการในเวลาอันใกล้นี้ทำให้ข้าพเจ้ารำลึกถึงความเป็นสัญลักษณ์ต่อกัน ระหว่างมิตรภาพของเรา และมิตรภาพของประเทศเราทั้งสอง โดยต่างได้เริ่มจากความเชื่อมั่น และความไว้วางใจต่อกันตั้งแต่เริ่มแรก ซึ่งในส่วนของเรานั้นได้เกิดขึ้นเมื่อครั้งเป็นนักเรียนนายร้อยด้วยกัน ที่วิทยาลัยการทหารดันทรูน ข้าพเจ้าจึงเชื่อมั่นเป็นอย่างยิ่งว่า การมาเยือนของท่านที่กำลังจะมาถึงนั้น จะประสบความสำเร็จเป็นอย่างดี ในการกระชับความสัมพันธ์ และความร่วมมือที่เจริญรุ่งเรืองระหว่างประเทศ และประชาชนทั้งสองฝ่ายให้แน่นแฟ้นยิ่งขึ้นไป พระปรมาภิไธย มหาวชิราลงกรณ พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว